ว่าที่ร้อยตรีศวัส สุขศรีกุลกร ตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง เกิดเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ภูมิลำเนา จังหวัดศรีสะเกษ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ระดับปริญญาบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกคอมพิวเตอร์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนบ้านเขาตะกรุบพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง งานที่ได้รับมอบหมาย ครูผู้สอนรายวิชา วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูผู้สอนรายวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงปีที่สาม ทำหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสี่ รับผิดชอบห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ห้องปฏิบัติการทุกห้อง และเครื่องสำนักงานของโรงเรียน รับผิดชอบโครงการดูแลระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและระบบความปลอดภัยในโรงเรียน ดูแลระบบเว็บไซต์โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา งานประชาสัมพันธ์ และงานโสตทัศนูปกรณ์ของโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือและงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา ด้านวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ที่ปฏิบัติตนตามระเบียบและกฎหมายของรัฐ เป็นผู้ปฏิบัติตามกติกามารยาทและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ทั้งในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐและในฐานะพลเมืองที่ดี เป็นผู้ปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ รวมทั้งอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้ที่มีความอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสำเร็จของงาน โดยพัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การอบรม สัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนา การเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีความขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมตามที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม โดยนำองค์ความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและพัฒนางานในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มกำลังความสามารถ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ การถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ
เขาก็ไม่ นั่นไง มาละ
เพชร สิ่งที่เธอทำวันนี้มันไม่ถูกนะ
อ่า ครูคะหนูทุจริตในการสอบค่ะ
ก่อนอื่นนักเรียนทราบไหมลูกว่า นโยบายนี้มาจากไหนคะ
ครูคะ ขอให้เข้าห้องค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชย เชยตื่นได้แล้วลูก มันแปดโมงแล้วจะไปโรงเรียนทันไหม ตังวางอยู่บนนั้นแหละ
พ่อครับสวัสดีครับ
อืม อ้าวเพื่อนเอง
สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะมาขอขอบคุณทางโรงเรียนครับผอในฐานะเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่บ้าน ที่ถูกวิธีครับผอครับก็
ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของโรงเรียนอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
ครับผม ครับขอขอบคุณผอนะครับครับครับ